สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน
โอ้ย
วันนี้เรากำลังจะไปไหนกัน
อะไรนะไปที่ไหนนะ
ไปช้อปปิ้งที่ชินจูกุ
โอ้ยโอ้ยช็อต
เหรอ ช้อปปิ้งที่ชินจูกุฮาราจูกุแล้วก็ชิบูย่าวันนี้อากาศหนาวมาก ตอนนี้กี่องศา
กี่องศาล่ะ
7 องศา
โห
7 องศาเองคือกล้องมันสั่นมากอะ มาถ่ายกันดิโอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปเจอกันนะ
เข้ากล้องมากเลย
ไป ตอนนี้เราอยู่ที่ยูนิโคนะคะ
ที่
เรามาแวะดูเสื้อผ้าคือเสื้อผ้าที่เนี่ยน่ารักมากใช่ปะ แล้วคุณได้เสื้อผ้าอะไรไป เดี๋ยวเอา
ได้
โชว์นี่มาโชว์ตรงนี้โอ้ยกล้องสั่น
แล้วพินเลือกสีอะไร
ไหนคุณเอาสีไหน สีนี้เหรอ
เบอร์อะไร
แล้วพายอ่ะ
เบอร์อะไร
พายสีม่วงพี่เพลิร์นอ่ะ
ของพินเบอร์อะไรของพินเบอร์อะไร
พี่เพลิร์นได้เอามาเอาไม่ติดหรอ
140
แล้วของไพใส่110เหรอ
คือน่ารักมาก นี่มาเจอกระเป๋าทรงเกี๊ยว
ใบละ 250ใบละ250มา
คือน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยถูกกว่าที่ไทยเยอะเลยนะ
มันถูกไง250
ไหน น่ารักมากดูดิ สีชมพูก็น่ารักสีนี้ก็ไม่แย่
เยอะไปเล็กไปเนาะ
สีเหลืองก็สวย
เยอะไปเล็กไปเนาะ
สีนี้ก็ plain
สีนี้เหมือนเกี๊ยวเลยอะ
ถ้ามันต้องไปอ้วนๆหน่อยสิถึงน่าสนหน่อย
ๆใช่ น่ารักเนาะ ตอนนี้เราแวะมาดูป๊อปมาร์ทสาขาชินจูกุนะคะ จะอยู่ในห้างอัลต้ามาหาลาบูบูสิ
หาลาบูบู ลาบู
มีปะ เนี่ยเออคือแต่มันไม่ใช่ตัวนั้น นี่อ่ะซื้อมาคนละตัวไหนพายซื้อกล่องอะไรนะ โชว์กล่องก่อน
ซื้อแค
Care Bear ใช่ไหม
แบร์นี่ติดกันเลย
นี่อ่ะแล้วพายได้ตัวสีเหลือง
แคแบร์มันมีหัวใจด้วย
อ่ะ คนนี้แกะ
นี่ จริงๆมันอยากได้ลาบูบูแบบไอ้นี่แต่ว่ามัน
อยากได้อีกตัวหนึ่งแต่มันโซเอาหมดเลย ตอนนี้มันฮิตอ่ะแกะ
แกะแกะอ่ะอ่ะได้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  สมใจ
อุ้ยน่ารักนะ ตัวนี้ตัวเนี้ยตัวริมเนี้ย ตัวโครงกระโหลกเนี่ยเออโครงกระดูกโครงกระโหลก
ตัวไหนตัวนี้เหรอ ตัวนี้อ้าว
ที่มันถืออันนี้ดิ
อุ้ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นี่ตัวนี้เออ
ตัวคิวปิด ตัวบูบูคิวปิด
เออโอ้ยตัวที่แบบโชว์เลยเป็นหลักเลยอะ
น่าร
ป้ายหลักัเลย
ก
เก็บกันเก็บกัน
โอ้ย
สวีทบีน ซูเปอร์มาร์เก็ต
ไหน อ๋อมี นี่ นี่อุ้ยน่า
ชอบสี
เดี๋ยวขอ
รัก
อะไร
แกะก่อน
ฉันนี่นะ
อะไรอะเลมอน ได้เลมอ่น
นี
สวีทบีน
สวีทบีนเลมอนเป็นแบบ น่ารักมาก
น่ารักเหรอ
อุ้ย
โอเคค่ะ
น่ารัก
Lemon sparkling water
ข้างหลังเป็นแบบนี้
น่ารักนะไม่
น่ารักนะ
เป็นเมนูไหม
รู้กัน
นี่
ใครซื้อใหม่
ทุกคนตอนนี้เรามาดูร้านถังหูลู่นะคะ คือพาอยากกินมากใช่ไหมคะ
ใช่
แล้ววันนี้ได้เจอหรือยัง
อ่าเลือก
เจอแล้วเอาเลือกเอาหนึ่งอัน
อันนี้เหรอ
ไปกินแล้วนะ
อ่ะถ้ามาม่าจะถ่ายไหมแบบ
โอ้โห
เป็นไง
อีกคำหนึ่งที่คายแล้วก็หันหน้ามาด้วยทำยิ้มเก๋ๆหน้า
ก็คล้ายๆมันก็จริงเหรอ
เออเก่ง
กินไหม
แล้วอะไรที่กินสตรอเบอรี่
นี่เรามากินสายไหมนี่เราอยู่ที่สถานีฮาราจูกุแล้วนะคะ นี่ พินรวบปุ๊บปุ๊บยัดเข้าปากเคยเห็นปะ
อันใหญ่มาก
พูดแล้วบาย
จะต้อง
เออ
แม่ แม่ถ่ายรูปหน่อย
พี่เพื่อนลองกินแล้วใช่ไหมคะชอบใช่ไหมคะ
แม่ของอะไรเลยอ่ะ
เป็นไง
อ่ะงั้นไปต่อคิวที่เธอ
นี่เป็นซอยฮาราจูกุที่แบบ มีของเยอะมากๆแล้วก็คนก็เยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินข้างในแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน
อยู่ที่ร้านสกูชี่
กุชชี่
ไปดู
ที่ฮาราจูกุชื่อมูชฮาราจูกุค่ะ
ไป
ก่อนอื่น ล้างมือกดมือเพราะเดี๋ยวเราต้องไปลองบีบนะคะ เนี่ยข้างหน้าก็จะมีให้ลองบีบหลายแบบมากๆเดี๋ยวลองบีบให้ดูหน่อยนะ
ใช่หลายแบบ กุชชี่
ไอติมคูลิชไหนลอง
นี่
เป็นยังไงนุ่มไหม
นุ่มมาก
ดูดิอันนี้น่ารักมากเลยอะ Danish Roll อะ
ออกมาได้ดีอ่ะ อุ้ยเธอลอง ช็อกโกแลต มันจะบีบแต่ตรงสีชมพู
โอ้ยน่ารักอะ
อุ้ยพายอันนี้น่ารักดูดิ
โอ้ยเมลอนปังเป็นจิ๋วๆพวงกุญแจ
เป็นพวงกุญแจ เราซื้อเป็นแบบพวงกุญแจไปก็ได้เนาะเอาไปห้อยกระเป๋า แต่เพื่อนก็จะขอเล่น
คือร้านแบบมีของเยอะมากเลย
อันนี้นุ่มพาย ตรงนี้แต่ขอลองพายหน่อยพายอุ๊ยอันนี้นุ่มเป็น
มากอันนี้เป็นแอปเปิลพาย แต่ไม่มีที่เก็บนะ
พาย เป็นนุ่มมากไหนนมมันก็
เห็นอยู่
นุ่มมาก
ไหน
เขาให้ลงสีเองอ่ะ อันนี้
มันจะมีแบบให้ซื้อไปลงสีเองเนี่ยพายลองบีบเค้กสิ
นี่อันนี้เค้กแล้วบีบเป็นสตรอเบอรี่ นุ่มมาก
อันนี้ก็น่ารักนะ เนี่ย
อุ้ย
ดูดิเป็นสองเนี่ยซื้อด้วยกันเนี่ย
อุ้ยเธอ
จะได้สองชิ้นคนละชิ้น
อันนี้นุ่ม พายอันนี้นุ่มเอาปะใช่ใช่
1,408 เยน
ตัวนี้น่ารัก นี่มีคัพเค้ก
อุ้ยน่ารักอ่ะ เป็นโอชิพาอันนี้มันคือ cinnamon roll
เนี่ย
cinnamon roll
หนูอยากลองอันเนี้ย
จริงเหรอ
แต่ว่ามันไม่มีให้ลอง นี่เห็นนี้นะ
นี่ไงตัวอย่างคืออันนี้ไม่เหรอ
ใช่มันบางกว่า
จริงเหรอ
มันคืออันนี้
โอ้ย
นี่หรือเปล่า
ไม่เห็นนี่เป็นหอย
นี่ไง
นี่น่ารักจัง
อ๋อเออใช่ถูก
แต่เราไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
อุ้ยมันนุ่มจริงแต่มันฉันไม่ชอบบางๆแต่หอยอะฉันอยากได้ หอยคือนุ่ม
อ่ะ
เอาหอย
ก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยว
1,100 cinnamon roll
1,100แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าจะได้หรือว่าไม่ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่อื่น เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตอนไปถ่ายปุริโคระกันด้วย
เอาหอยแบบปะ
บาย
นุ่มมากอันเนี้ย
อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ food court เรามารอกินข้าว สั่งอะไรไป
สั่งข้าวไก่ไป
ข้าวไก่ทอด คนนี้สั่งอะไร
สั่งต๊อกบกกีกับรามยอน
รามยอนเลยเหรอ แล้วเดี๋ยวรอไหนเอาโชว์ดิโชว์
นี่สีฟ้าคนเดียวในห้อง
นี่แล้วเดี๋ยวเรารอกันว่า
อุ้ยของเธอเหมือนโทรศัพท์รัง
แล้วเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูแล้วนะว่าอร่อยไหม เดี๋ยวรอดูกันว่า
เดี๋ยวไปเปิดของที่ซื้อมาที่ห้องด้วยนะ
โอเค ซื้อครบยังเดินครบยัง
ยังไม่ครบ
ดูหน้าหมามา
ไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวรอกินข้าว ทุกคน เราทำไมนะ เรากินหมดแล้ว ลืมถ่าย คือลืมไปเลยเดี๋ยวถ่าย นี่วันนี้สั่งมาใหม่ สั่งเพิ่มเป็นอะไรคะ เป็นไฟกับชีสบอล แล้วก็คนนี้กินเป็น
ต๊อกบกกีเขาบอกว่าเขาขอชีสบอลแต่เขายังไม่หยิบนะโอ้ยคุณพี่
ต๊อกบกกีไม่ติด
รอหน่อยได้ไหมคะ
นี่คุณน้องนะไม่ใช่คุณพี่นะเธอ
มันเป็นแบบ เป็นจริตอะ you know เป็นจริตอะเออคุณน้าคุณน้าอย่ารีบ
บอกสิคะไม่คุณพี่
อ่ะแล้วคนนี้พูดว่าอะไรถ้าพูดกับคนเนี้ย
ยายยายยาย
<laughs>
เธอชิ้นพิเศษปะน่ะ
อุ้ย
ติดกันเลย ขอชิ้นจิ๋วเอ้า หายไปแล้วไปดิแล้วถ้ามาพูด
ไปกิน
โอ้ปะ
อร่อยไหม
เอ้ยของกินที่แกอร่อย
โอเค ไปแล้วเดี๋ยวคราวหน้าไม่ลืมถ่ายแล้วนะ ห้ามลืมนะ
เธออย่าห้ามลืมนะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปรอถ่ายตู้สติกเกอร์กัน
รู้สึกไม่ถึงอ่ะ
ฉันเองฉันกลับมา
Baby, I'm just trying to play cool, but I just can't hide that I want you. Wait a minute, 이게 뭐지? 내 심장이 love 자꾸만 뛰어. 저 멀리서도 oh my gosh, 끌어당겨 You're my crush. 초능력처럼 거대한 자석이 된 것만 같아 마.
네 모든 게 내 맘에 달라붙어버려 boy. We made it dive 인정할게. This time I want you, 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 you. Like it's magnetic. You, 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 you. Super 이끌림. You, you.
ตอนนี้เรากลับมาที่สถานีที่พักนะคะ อิเคบุคุโระเนื่องจากว่าคือตอนแรกก็ว่าจะไปชิบูย่าใช่ไหม แต่ว่าไปแล้วก็คงไม่ได้ดูอะไรมีอะไรที่จะซื้ออะเนาะแล้วมีความเด็กๆ มีเด็กๆอยู่ด้วยแหละ ก็เลยเดี๋ยวเรามาเดินแถวนี้กันแทนไป ไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
จู ไปมา จูเดี๋ยวไปเดินดูดิว่าไปเดี๋ยวจะแวะไปอนิเมะอีกรอบหนึ่ง ไปดูของเพิ่มเติมกัน
เอสเย่
แถวนี้เนี่ยถ้าคุณอยากจับตุ๊กตาคุณจับแถวนี้เลยนะ
อ่ะฮะ
เพียบเลย โอเคปะ
ได้
เย้ ไป AKB Hobby กัน น่ารักตุ๊กตาต่างๆ ของตรงนี้น่ารักมากคือแบบน่าโดนมากๆ การ์ด อันนี้เป็นการ์ดต่างๆให้ปะเก็บการ์ดเป็นแบบการ์ดเสื้อผ้าการ์ดชุด ที่จริงแล้วมันน่าจะเล่นกับเครื่อง เขาน่าจะมีเครื่องเล่น อะไรสักอย่างแล้วมีเนี่ยพวกแฟ้มการ์ดกล่อง อูเนี่ยพวกแฟ้มการ์ด แฟ้มเก็บการ์ดแบบ
แต่มันใหญ่มาก
ลาย ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแต่แบกกลับไม่ไหวนะเนี่ย เนาะ
โอ้น่า
ดูดิ มี standee ทุกคนมาเลยพาย พายอยู่ไหนพาย เราจะไปเข้าร้าน Book Off กันเป็นร้านขายของมือสอง อยู่ชั้น2ชั้น3ของตึกนี้ ไปขึ้นไปกัน
ไปเลย
ไปเดิน ต่อคิวขึ้นต่อคิว ถ่ายข้างหลังคุยหน่อยค่ะ คุยกับกล้อง วันนี้ได้ของมาเยอะไหมคะ
ไม่เยอะเลยเยอะ
แต่เดี๋ยวเราจะไปแกะของไหมคะ
อะไรนะ
เราจะไปแกะของโชว์ของไหมคะ
ไป
โอเค นี่ Book Off อยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมสีส้มๆ
นี่บุ๊กออฟ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ไป
เนี่ย
จะมีของมือสองเพียบๆ ไปเข้าไปเลยชั้นนี้เลย go
อ๋อร้านเนี่ยเหรอ
ใช่
อย่างแรกเลยคือปิกาจู
เลี้ยวเข้าไป
เข้ามาปุ๊บเจอปั๊บ
เพียบเลยเนี่ยมือ ถูกถูกถูกแต่แล้วแต่สภาพ มีแบบเข็มกลัดอนิเมะเต็มเลย
พัน
อุ้ยเคอร์บี้ มีพวกเนี่ยแบบพิฆาตอสูร ตุ๊กตา ค่ะไปก่อน เด็กๆมาเร็ว มา figure ทั้งนั้นเลย แต่มีไหมไม่รู้นะ
ถ้ามีก็ซื้อเลย
อุ้ยอันนี้น่ารักมากพี่นี่อุตะ
อุ้ย
มีอุตะหลายอะไรข้างบนข้างบนก็อุตะนะ
แทงด้วย
มีแชงด้วย
แทงตัวนี้เท่กว่า
ไปดูอย่างอื่นกัน
เข้า Book Off เสร็จแล้วตอนนี้รอ
รอจ่ายเงิน
จ่ายตังค์นะคะ เราไม่ได้อะไรเลยได้ไหมคะ
ได้หนึ่งอย่าง
ได้หนึ่งอย่างได้อะไรคะ
ได้เป็นแบบพวงกุญแจ
พวงกุญแจของใครคะ ไม่หมายถึงว่าตัวละครอะไร
ไม่รู้เป็นเป็ดน่ารักน่ารัก
อ๋อมันเป็นน่ารักใช่ไหมคะ
ส่วนเราสองคนก็
เราสองคนไม่ได้เลยค่ะ
ก็ไม่ได้อะไรเลย
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อเดี๋ยวไปรอดูกันเพราะไม่รู้ว่าจะกลับเลยหรือว่าจะไปเดินหาอะไรดูต่อหิวแล้วเหรอ
หิวแล้วจัง
หิวข้าวแล้วใช่ปะ
วันนี้ของน่าจะไม่เยอะมาก
หรอ ก็จริง แต่เดี๋ยวโชว์รูปดูก่อนเดี๋ยวเรามาโชว์รูปที่เราไปถ่ายกันเนาะเดี๋ยวเราไปโรงแรมแล้วไปเปิดกันนะ คือแบบมันน่ารักมากตาเป็นเงี้ย ตาเป็นเงี้ยตอนถ่ายรูปอะ
โต
<laughs> ดูหน้าแบบบีบเนาะ เป็นเขาเรียกว่าปุริคุระเป็นการ
จะโชว์จริงเหรอ
เออ
มันมีอีกคนนึงได้ไหม
คนนี้
นี่มีคนเอาสีมาขายนะ
ใช่